สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็มาปลูก ไอ้ว่าเพชรครับพี่น้องบ่ได้ปลูกครับเมื่อวานปลูกครับพี่น้องปลูกแตงโมแต่บ่ได้ไทยเบิ่งนะครับพี่น้อง กาแล้วไปแล้วสวนหนึ่งครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวนต่อไปนะครับพี่น้องสวนแตงโมนะครับ มาย้ายเหล็กเรียบร้อยพี่น้องย้ายเหล็กนี่ครับ ย้ายเหล็กไว้ในร่องแล้วก็จะปักเหล็กพี่น้องนะครับ สำหรับสวนนี้ครับพี่น้อง หรือว่าไร่นี้นะครับเพิ่นจะปักเหล็กเมตรหนึ่งครับพี่น้อง เหล็กจะทีจักหน่อยนะครับ ปักเมตรหนึ่ง นะครับ ปักหนึ่งเมตรนะครับเหล็กเพิ่น ทีจักหน่อยพี่น้อง ความห่างของร่องนี่ก็ประมาณสามเมตรนะครับผมว่า น่าจะได้พี่น้องสามเมตรครับ ความห่างระหว่างแถวครับพี่น้อง ครับแต่ว่าระหว่างต้นเพิ่นนี่สองเมตรครับพี่น้อง จะปลูกห่างนะครับพี่น้องปลูกห่างแต่ปักเหล็กทีครับ ถ้าเป็นสวนนั่นก็จะอยู่ประมาณสองเมตรห้าสิบครับพี่น้อง ระหว่างแถวเพิ่นแล้วก็ เหล็กนี่จะอยู่ เหล็กเอเหล็กที่ว่าร่องปลูกหมูจะอยู่ประมาณเมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบนะครับพี่น้องจะไม่ถึงสองเมตรครับ แตกต่างกันครับพี่น้องแต่ละสวนนะครับนี่ครับ ไกลครับพี่น้องผมว่าเกือบกิโลครับ ยางมาครับพี่น้องปักไปสุดแล้วก็ยางมากำลังจะเลิกงานพี่น้องนี่ครับบรรยากาศ บ่ทันหมู่พี่น้อง <laughs> มันครับหมู่เขาเจ้ายางไปฮอดพุ่นแล้วครับ ปูนครับพี่น้องอยู่ไกลครับ ครับกำลังยางกันพี่น้อง เกือบกิโลครับพี่น้องยาง ครับ พาชมบรรยากาศตอนแลงๆพี่น้องกำลังเลิกงาน นี่ครับ กับบ่มีหยังหลายครับพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศก่อนเลิกงานครับพี่น้องกับบ่ยาวครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดแล้วครับพี่น้องงานหลายจักหน่อย บ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปครับพี่น้อง ก็จะมาทักทายพี่ๆน้องๆเนี่ยนะครับคุยกันไปครับพี่น้อง คุยกันไป ข้างๆนี่ก็จะเป็นป่าเขาครับพี่น้องนี่เขียวๆนี่ครับป่าข้าว ข้าวบาเล่ประเทศอิสราเอลครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นเมืองเบนชานนะครับ นี่ครับในเมืองเบนชานหรือว่าเบนชิอันครับพี่น้อง ก็อยู่ภาคภาคเหนือตอนล่างพี่น้อง ก็ปลอดภัยดีนะครับสำหรับสงครามพี่น้องบ่มีปัญหาครับพี่น้องอยู่นี่ เป็นพื้นที่สีเขียวครับพี่น้องทำงานปกติครับ นี่ครับพี่น้องโอ้เมื่อยหลายพี่น้องเมื่อยนี่ยางเมื่อวานนี่ปลูกแตงโมแห้งเมื่อยพี่น้อง ก็จะมาทักทายพี่ๆน้องๆมาถ่ายคลิปพาชมบรรยากาศตอนแลงๆอย่างน้อยพี่น้องยัน ยันลืมกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวก็จะบ่ค่อยมีเวลาปานใดครับช่วงนี้ มีแต่งานแล้วก็บ่มีเวลาถ่ายคลิปนะครับพี่น้องเลิกก็มืดครับพี่น้อง ตรงนี้ก็มื้อนี้ก็พอดีครับฮอดบ้านก็จะมืดแล้วผมว่าครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศ กาฝากพี่ๆน้องๆนะครับตอนนี้น้อยโคกกลางจะจะเปิดเพจอีกครับพี่น้องเปิดเพจ เป็นเพจเกี่ยวกับงานการเกษตรนี่นะครับพี่น้องการเกษตรการหาอยู่หากิน วิถีชีวิตแรงงานไทยเฮาในประเทศอิสราเอลครับพี่น้อง เพราะว่าก็จะบางทีก็จะเป็นคลิปสั้นๆก็จะเอาไปลงเพจครับพี่น้องคลิปบ่ยาวนะครับ มีเวลานิดๆหน่อยๆก็จะถ่าย ให้พี่ให้น้องได้รับชมไปลงในเพจครับพี่น้องครับ ก็ฝากติดตามครับพี่น้องเพจกะ ชื่อเพจกะน้อยโคกกลางคนไทยในประเทศอิสราเอลครับพี่น้อง นะครับ สำหรับคลิปเลี้ยวกะ น้อยโคกกลางนะครับพี่น้อง YouTube กะน้อยโคกกลางคือกันครับพี่น้อง แต่ว่าชื่อเพจก็จะจะเพิ่มเป็นว่าน้อยโคกกลางคนไทยในประเทศอิสราเอลนะครับพี่น้องนี่ครับ ยางมานี่ก็เศร้าแล้วพี่น้อง ปูนครับพี่น้องสุดลูกหูลูกตา เดี๋ยวบ่เห็นแล้วครับพี่น้องเมื่อกี้ยื้อค่อยวันนี้ขึ้นมาทางโน้นครับพี่น้องวันนี้ ขึ้นมาโน้นนี่ก็ทางคุณกับปลายหางทางคุณก็จะเหลียวบ่เห็นพี่น้องเพราะว่าไก่แห้ง ยางมา กลัวจะหวดครับพี่น้องรถจอดอยู่บนครับ ยางกลับไปหารถเดี๋ยวก็จะเลิกงานแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศ ตอนแลงๆที่ประเทศอิสราเอลครับพี่น้อง ช่วงก่อนๆเป็นฝนตกพี่น้องฝนตกก็บ่ได้เฮ็ดงานเต็มที่นะครับ พอฝนหยุดตกแล้วก็จะได้เฮ็ดงานแต่เพิ่นก็จะเร่งจักหน่อยพี่น้องช่วงนี้ เพราะว่าอีกสามมื้อฝนก็จะมาอีกนะครับพี่น้องสามสี่มื้อเพิ่นว่า ต้องเฝ้าเฮ็ดเฝ้าปลูกให้มันแล้วนะครับ ก็เลยได้เร่งงานจักหน่อยพี่น้องมีเวลาถ่ายคลิป แล้วก็บ่ได้ออกไปไสนะครับพี่น้องเลิกงานก็มืดครับพี่น้องครับ ครับ กาน้อยโคกกลางก็ขอฝากนะครับสำหรับ เพจนะครับ พี่ๆน้องๆสามารถติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางได้ครับผม กับวิถีชีวิตแรงงานไทยเฮา การเป็นอยู่การหาอยู่หากินการเกษตร นะครับพี่น้องหลายๆอย่างในประเทศอิสราเอลนะครับพี่น้องที่เกี่ยว กับประเทศอิสราเอลนะครับ ครับ กับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามา ติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องครับครับหมู่เพิ่นถ่ายอยู่รถแล้วครับพี่น้อง หมู่เพิ่นถ่ายอยู่รถแล้ว ครับก็จะได้เข้าบ้านนะครับเพราะว่าผมก็จะขับเอารถอังกาลาคนครับพี่น้อง อังกาลาคนนะครับ เพราะว่าคนบ่คบกันครับพี่น้องก็เอารถเก๋งรถอังกาลารถไถ อังกาลาคาวาซากิหลายคันพี่น้องมามื้อนี้ ครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องครับ